พอพระตีระฆังเสร็จแกก็เรียกโก้
อืม
โก้
ครับ
หลวงพ่อก็ไปหา
เรียกคือไปรับใช้
เรียกคือไปให้ไปฟังพระสวด
อ๋อ อืม
พระสวด
อ๋อทำวัดอย่างเงี้ยใช่ไหมหลวงปู่ครับ
เออ พระสวดมนต์แล้วแกก็ พอพระเลิกแกก็ เข้าที่ปลุกเสก
อ๋อ
แกก็เรียกไปอ้าวมานั่งอยู่นี่
ครับ
นั่งอยู่ทางหลังแก
อืม
แกก็ว่าไปว่าตัวกระเช้าว่าช้าๆปลุกเสกของสิบ
อืม
ตั้งแต่สิบขวบ
อยู่สิบขวบ
อืม
ไว้ผมโกะ
อืม
ตอนนั้นนะฮะ แล้วพอพออายุสิบสามหลวงพ่อเดิมก็ ตัด
บวช
ตัดผมให้
เออ
ตัดผม
พออายุสิบสามก็แกก็โก้มาโกนผม
อืม
โกนผมไปแกก็แกก็เลยบวชเณรให้
อ๋อ
บวชเณรให้ตั้งแต่นั้นก็อยู่ไป จนอายุได้ยี่สิบอ่ะ
อยู่ ตอนท่านเสียนี่ท่านเสียเพราะอะไรหลวงปู่
โรคอะไรก็ไม่รู้ฮะ
อายุมากแล้วเนาะไปนิ่งๆเลยเหรอหลวงปู่ อืม
นอนแกก็นอนก็เลย
หลวงปู่พอรู้ข่าว
คนเยอะคนเยอะ
แล้ว แล้วก็เขาเขาเผา เอาไว้นานไหมหลวงปู่ถึงเผาอะ
ปี
เอาไว้ปีหนึ่งถึงเผา
เออ
วันที่เผาหลวงปู่ก็อยู่ไหม
อยู่
อยู่ก็คืออยู่ช่วยงานที่วัดหนองโพนั้นตลอด
เออช่วยงานช่วยอะไรเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อถึงออก
อ๋อ
หลวงพ่อก็เลยออกมาที่วัดเนตโก
ครับ
เอาวัดเนตโกก็พอดีเสร็จเสร็จก็เลยบวช
อืม
บวชพระ
บวชพระเลย อืม คนคนเยอะไหมหลวงปู่วันงานเผาหลวงพ่อเดิมเนี่ย คนเยอะไหม
เยอะ
เยอะมากเลยเนาะ
โอ้ย
พระก็เยอะ
พระก็เยอะ
คนก็เยอะ
ลานวัดขนาดนี้รถไม่พอรถจอด
อืมขอมหรือว่าตัวธรรมหลวงปู่
ถอนตัวของ
สอนตัวขอม แล้วก็ เรื่องคาถาล่ะหลวงปู่
คาถาแกก็ให้ บทปลุกเสกพระเบยปุ แกก็ให้ไม่หลายอย่างเหมือนกันนะ
ครับ
ประมาณ สามสิบกว่า
สามสิบกว่า
ไม่ไปไหนเลยไม่ได้ตั้งใจไปไหนเออเดินเข้าป่าเข้าดงเรื่อยเฉยไป
ก็ไปเรื่อยๆเลย ไป
เมื่อก่อนนี้มันจำเลาะเขานี่โว้ยอย่างนี้เข้าไม่ได้
ตอนธุดงค์ครั้งแรกนี่ไปกันกี่องค์ครับ
อ่า
ห้าองค์
ไปหมดแล้ว
มรณภาพหมดแล้ว
เหนืออยู่หลวงพ่อองค์เดียว
แล้วอยู่องค์เดียว ไปธุดงค์นี่ไปถึงจังหวัดกาญจนบุรีครั้งแรกนะหลวงปู่นะ
อืม
แล้วข้ามข้ามไปพม่าไหม
ไปใหญ่พม่าเก้ากิโล
อ๋อเข้าไปได้เก้ากิโล
ไปรอบ
รอบ
รอบประเทศนี่สามรอบ
สามรอบ หนึ่งรอบนี้ใช้เวลานานไหมครับ ประมาณ
โอ้ปีกว่า
ปีกว่า
เจ็ดปีอ่ะ
เจ็ดปี
อ๋อเจ็ดปี
สามรอบธุดงค์เห็นว่าเจอโจรปล้นด้วยเหรอครับ โจรปล้นนี่ที่ไหนฮะ
จังหวัดกาญนี่แหละที่ที่แรก
จังหวัดกาญ อ๋อ
ลูกกะเหรี่ยง
อืม
แล้วก็ไปที่จังหวัดตาก
อ๋อเจอสองครั้งที่ปล้น
สามสี่ครั้งไง
โอ้สามสี่ครั้งส่วนใหญ่จะเจอเป็นกะเหรี่ยงทั้งนั้นเลย
เออ
ทั้งหมดเลยกะเหรี่ยงปล้น
กะเหรี่ยง
อืม
แต่ไม่ใช่คนไทยปล้นพระไม่ใช่เออเป็นคน
อืมไม่ใช่มันพูดกันมันก็ไม่รู้เรื่องเอามันจะเอาอะไรก็เอาไปแล้วก็พูดอย่างเงี้ย
เขามีปืนอะไรไหมหลวงปู่
มี
มีปืนด้วย
เออ
เขาได้อะไรไปบ้างฮะ
แล้วก็ได้อะไรก็ไม่ได้อะไรแล้วก็
พม่า
มู่ความมงความมารอบประเทศเนี่ย
อืม
ไปเดินรอบ รอบไปนะไม่ได้อยู่ในประเทศนะออกกลางประเทศ
อ๋อ
พม่าลาว
<laughs>
ใต้นี่มาเลถึงไหม
ถึง
อืม
ยังว่าการ ลงไปนู่นลงไป แถวอะไรก็อะไรไป จนจำไม่ได้อ่ะ
อืม
เจอสัตว์ป่าบ้างไหมครับหลวงปู่ช้างเสืออะไรอย่างนี้
เยอะ
อืม
พอสมัยก่อนยังสมบูรณ์เนาะ
อืม
บ้างหลวงปู่สัตว์ในป่าสมัยนั้น
ก็ช้างวัวควาย
เสือเคยเห็นไหมฮะ อืมกลัวไหมหลวงปู่ตอนเจอ กลัวไหม
ก็ไม่กลัวก็ เราอุทิศชีวิตแล้ว
อืม
อืม
เมื่อบุญไม่มีก็จะตายก็อะไรจะกัดช้างจะเหยียบเสือจะกัดเรื่อง งูเงี้ยวอะไร สิงสาอะไรจะกัดก็แล้วแต่เราไปเราไม่ได้ใช้ วิชาควบคุมตัว ไปถึงก็
ไม่ใช้วิชาเลยที่ร่ำเรียนมาไม่ใช้เอาเป็นคนปกติอย่างเราเนี่ยคือตายก็คือตาย
อืม อืม อืม
ใช่ไหมครับอืม
เออ
สละตายเลยว่างั้น
ก็ละ ก็ไปถ้าบุญไม่ช่วยก็ตายอ่ะ
อ๋อวิชาอาคมที่เราเรียนมาก็ไม่ได้ใช้ในป่า
ไม่ใช่เลย
เพราะอะไรหลวงปู่
ฮะ ไป การเดินเดินไปไปเจออะไรห้ามเอาไป
อืม
ไปเจอของที่มีค่าของเป็น อะไรเป็นทองเป็น เหล็กข้างโบราณจะเก่าจะแก่จะไหนก็ไม่รู้
มีมีเจอมั้งไหมหลวงปู่
เจอ
ทองเจอทองเจอเพชรเจอแหวนนี่มี
มี แต่เอาไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้หรือว่าเราไม่ไม่เอาเอง
ไม่เอา
อ๋อแต่เห็น ครับ
โอ้ถ้าเก็บของพวกนี้นะชุดนั้นรวยเอาป่าเรื่อย
อืม
ต้นสามรอบ รอบที่สามที่สี่รอบที่สี่ถึงหยุดนะ
อ๋อที่ว่าได้ไปได้แค่ครึ่งเดียวเลยหยุด
สาเหตุเพราะอะไรครับหลวง
ปล้น
ปนจนไม่เหลืออะไรแล้ว
<laughs> ปล้นมันก็ไม่ได้อะไรไปมันก็ได้แต่ของใหม่ๆของอะไรไป อะไรแล้ว ก็ฟ้ามันก็สั่ง สั่ง หลวงพ่อเอาใส่ไว้ร้อยสามสิบในย่ามมันก็ไปลอย
เหลือไว้ให้สามสิบ
เอาอะไรเอาไว้ให้ก็เอาไว้
อืม
น้องนี่ว่าเสียไปแล้วจะทำบุญหาก็มี
อ๋อคือเขา เขาติดต่ออะไรไม่ได้เลย
ฮะ
แล้วพอเรากลับบ้านไปเขาตกใจไหมหลวงปู่
ฮะ ไม่จบ
ในป่า
ไม่ตายมี
อ๋อมีไปตาย
อืม
ที่ลาวใช่ไหมที่หลวง
อืม
เป็นพระลาว
ตายก็เลยองค์หนึ่งก็เลยออกไปก็เหลืออยู่สามองค์
อืม
ปีที่สองที่
สมัยก่อนหลวงปู่ไปเดินถ้ำเดินป่าเนี่ย ยังเจอฤาษีไหม
<laughs> เจอ
ไอ้ฤาษีที่บวชอยู่ในป่า
เจอ เออเจอ
ฤาษียังมีเหรอสมัยก่อนอะ
เออ เยอะ
เยอะด้วย
อยู่ในป่าครับผม
อืมเยอะเลยนะ
แต่ไม่ได้เป็นบวชเป็นพระอย่างเรา
เออ
บวชเป็นฤาษี